สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับเอาวันนี้มากับยายหลอนพี่น้องบรรยากาศดีดีพี่น้อง ได้ส้มตำกับไส้ตันนะพี่น้องเด้อเออ อุ้ยแหม่มีแต่พวกงามๆพี่น้อง อ้าววันนี้ยายหลอนมากินน้ำพอดีต้มให้ไปเปื่อยเลยกับแกล้มไอ้ผักก็แม่เนาะผักตัวผู้ อ่าทานตะวันอ่อนพี่น้องแล้วก็ผักบุ้งผักบัวหลายพวกนี้เอาแม่กินเลยดีกว่าส้มตำใส่ปูนา ข้าวเหนียวห่อนๆเนี่ย
ไปเด้อพี่น้อง
เออ
กินนำกันแซ่บๆอร่อยอร่อยเด้อมื้อนี้เด้อ
เอออะไรเห็นได้พี่น้อง
หิวหิวข้าวตอนสวย
ตัดให้ใหญ่กันพี่น้องเอาไปเลย
อืม
นี่เลยสุดยอด
มาคักแต่ห่างๆหลายมื้อแล้วบ่ได้กินเนาะแซ่บอยู่
อ๋อ อืม
แซ่บดีครับพี่น้อง
เอาแม่กินเลยเด้อ เอาเลยเด้อ
มาเด้อมาเด้อ โอ้ยตัดสั้นๆก็ได้ดอกหำ ตัดสั้นๆให้แม่ก็ได้ดอกบ่ต้องตัดนะโอ้ยมันมันปล่อยอยู่ตัวนี่
พลอยพลอยพลอยมันกัดง่ายอยู่
มามาพี่น้องกินนำกันเด้อ แซ่บๆ
เอา ใส่เลยพี่น้อง ตำ
อืม
น้ำตำหงหมดแล้ว
มาอีหำ
อืม
อืมพอพอพอ
แซ่บของแท้เลย นั่นเลยพี่น้องเด้อ
เพราะว่ามันสิหยาบบ่หยาบป่ะ จำน้ำก่อน
อืม
อืม
ตัดออกมาไป แนวมักเลยพี่น้อง
ก็เดี๋ยวก็คือแซ่บๆ
แนวแสบด้วยเนี่ย แนวแสบได้พวง พี่น้องแต่ว่า ปอบมาแล้วอ่ะ กินใส่เด้
อืม
ปอบยังสิยังสิกินใส่สุกเนาะ ไม่น้อย ปอบมันต้องกินกินดิบตัวพี่น้อง ให้ย่าแล้วเดี๋ยวซิมน้ำเนี่ย เดี๋ยวมากินน้ำเอา น้อยนะ
ของแซ่บก็อยากนำแหละเว้ย ลูกกินก็ได้
แต่ว่ามันอ่อนอยู่เนาะอ่า
อืม
พลอยดีอ่ะ
พอดีครับพี่น้อง
พลอยดีพี่น้อง
อืมแซ่บๆ อืมแซ่บจริง
อืม ยายว่าเห็นกินดูครับเดี๋ยวลองกินน้ำแนวมันเนาะ มันนี่ต้มให้เพิ่นไม่เปื่อย
มันจะแซ่บพะโล้เว้ยเดี๋ยวปองมาแล้วเว้ย
แซ่บเลยเนาะแซ่บบ่
ผัก ไปปูดองพี่น้อง
อืม ปูนา อืมใช่ อืม น้ำข้นหน่อย พอดีใหญ่แล้วพอดีเนาะ
<coughs> พอดีแซ่บ โอ้ย นี่แต่หมาดคอไป กินไปก็ได้
นัว น้ำตำบักหุ่ง
พอดีกับอันส้นใส่กัน
อืม
พอดีกับอันใส่
อืม
ที่แซ่บๆ
แซ่บเด้อ นี่ครับนี่ยอืม เบิดเลยตัวนี้โอ้กินเก่งเลย
อืม
แซ่บมันอ่อนพี่น้อง ใส่มันอ่อนใส่มันเปื่อยนะครับ
มันเปื่อยดีตัวละ
อืม อืมเสียงนกพร้อมเลยพี่น้อง <laughs> บรรยากาศธรรมชาติเนาะ ยำกรุบๆเลยเนาะ
พอพอดี มาขาด ยำขาดจดจด
อืม เดี๋ยวตัดให้ น้อยเนี่ยตัดอ่อนมันอ่อน นี่ ทำไงแล้วตัวนี้ พี่น้อง
น้ำตาไหล
อืมการกันเลย อืมตำบักหุ่งบักหลายเนาะ
อืม ยำถือเปลือกของหน้าวะ
อืม
ยำถือเปลือกของหน้าวะ
มันเป็นยา <laughs>
โอ้ย รักขนาด
อืมแซ่บคักเนาะ
ใส่อ่อนๆไว้แซ่บ
อืม แซ่บไปเยอะใหญ่เนาะอืม นี่ว่า อืม กินก้านมันก่อนนะ มันบ่หยาบพี่น้องพลอยๆเนาะ
อืม
อืมมันเบิดได้ มันเบิดเด้อ
ยำกรุบกรุบเลยขนาด
อืม
โอ้ย
นั่นไงอ่ะ อืม นี่ยัง คาดได้เปล่า อืม
เอาก็บ่ได้
อย่าคุยได้มั้ยเนี่ย คุยหลายบ่ได้เด้
แซ่บแล้วสมัคร
อืม แซ่บ
เป็นตายำเรียนเว้ย
อืม น้ำเบิดมัน
ขาดเป็นบันบันอยู่ หืม แซ่บขนาดเว้ย
อืม
เอาก่อน
อืมเบิดพอดีเอาเบิดกันเนี่ย
กินก็เอาซะ
อืม
อ่า แซ่บของแท้เว้ย
อืมเอาหมูกับเบิดพอดีไปอ่ะ
เสร็จ
อิ่มพอดี
ทอดทอด ทับหมูเฮิม
อืม
จดน้ำลายเฮีย คัดน้ำลายไว้
อืม พี่ทิพเขาอะ แซ่บเนาะ
แซ่บอีหลีพี่น้อง
อืม มันต้มเปื่อย เบิดพี่น้อง เอากะ คลิปนี้กะเอาซ้ำหนึ่งกับพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุก subscribe นะครับถ้ากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อวันนี้ได้เป็นเมนูบ้านๆเฮานะครับยายร้อนยังมากินไส้ตันนำนะครับ ไส้ตันหมูพี่น้อง กินกับส้มตำส้มตำเพิ่มๆพี่น้องแซ่บของแท้นะครับเด้อก็ขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณทุกการสนับสนุนและก็ขอบคุณอ่าผู้สนับสนุนอยู่ใต้คอมเมนต์นะพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆพี่น้องเอาแม่มีหยังฝากพี่น้องมา
นี่ละขอฝากพี่น้องผู้สนับสนุนตลอดได้ดีตลอดมาพี่น้อง ขอฝากให้หลายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็ ให้มีโชคลาภร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ เหตุการณ์เหตุงานก็ ให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จต่อไปพี่น้อง อ่ะซ้ำนี่ละพี่น้องเนาะ
เอาคลิปนี้เอาซ้ำไปน้องเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ